มีถามกันมาอีกว่าจะยึดอย่างไรนะครับ how to ยึดเนาะวันนี้จะมาคุยกันว่าทำยังไงจะสามารถยึดทรัพย์ได้นะครับผม บางคนคิดว่ามันจะต้องน่ากลัวใช่ไหมฮะ ต้องพาชายชุดดำเนาะนะครับไปจัดการนะครับล้อมรั้วปิดป้ายนะครับเรามาอ่านเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับ มีวิธียึดยังไงวันนี้จะคุยกันถึงเรื่องยึดที่ดินนะครับ ภาษาบังคับคดีเรียกยึดทรัพย์ณที่ทำการเนาะ พอคำพิพากษาออกมาเนาะ ถ้าจำเลยมาที่ศาลในวันนั้นและรับทราบคำพิพากษาแล้วเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องออกคำบังคับแต่ถ้าจำเลยไม่มาศาลจะออกคำบังคับ ให้จำเลยทราบว่าตนเองเนี่ยติดหนี้เท่าไหร่เจ้าหนี้ให้มั่นใจก่อนว่าถ้าจำเลยไม่มามีคำบังคับเนาะ เมื่อมีคำบังคับแล้วเนี่ยนะครับจะต้องตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีศาลท่านจะมีหมายตั้งของท่านแต่เราต้องขอนะครับทำคำร้องขอหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีเข้าไปแล้วก็ระหว่างที่รอตั้งเจ้าพนักงานเนี่ยก็ไปสืบทรัพย์ได้เนาะ วันนี้จะพูดถึงที่ดินนะครับก็เอาคำพิพากษานะครับเอาหนังสือรับรองคดีถึงที่สุด ไปที่สำนักงานที่ดิน แล้วก็เขียนคำร้องนะครับเจ้าพนักงานที่ดินท่านก็จะเซิร์ชให้กับพวกเรา ว่า ตัวจำเลย ในคำพิพากษาเนี่ยมีทรัพย์สินอะไรบ้างหลังจากนั้นนะครับก็เมื่อได้โฉนดมาแล้ว ก็ไปตั้งเรื่องนะครับที่สำนักงาน บังคับคดีได้เลยนะครับ